เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนในช่องเครือข่ายของ PT Show นะฮะ จริงๆคลิปเสียงนี้นะครับ ผมโพสต์ไป บนหลายๆช่องนะครับใน YouTube นะครับ ที่มันอยู่ในเครือข่ายของเรานะครับ ก็โพสต์ไปทุกช่องเลย นะครับ ก็ไม่ว่าจะรับชมผ่านทางช่องทางไหนนะครับ ก็ ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังนะครับผม ซึ่งคลิปเสียงในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 มานะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เราก็จะ พูดแบบเรียวๆนะครับ อาจจะไม่ได้มีการตัดต่ออะไรบ้าง อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ส่วนหนึ่งก็ สำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะไปฉีดนะครับกำลัง จะต้องไปฉีด ไม่รู้ว่าต้องไปเจออะไร ต้องเตรียมตัวยังไง แล้วมันมีอาการยังไงบ้างนะครับ คือผมจะแชร์จากประสบการณ์ของผมที่ผมไปฉีดมา จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเป็นยังไง นะครับผม ซึ่ง บางทีนะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะว่าร่างกายหรือว่า ภูมิต้านทานของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ฟังไว้เป็นข้อมูลก็ได้นะครับ จะได้หาทางรับมือทันนะครับ จะได้หาทางเตรียมตัวหาทางรับมือนะฮะ ก็โดยหัวข้อเรื่องที่เราจะมาพูดในวันนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น3หัวข้อนะครับผม3หัวข้อหลักๆนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าทำไมผมถึงต้องได้ไปฉีดนะครับ ข้อ2ก็จะเป็น ตอนที่ไปฉีดเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างนะครับ ส่วนข้อ3ก็จะเป็นแบบว่าพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยมันมีอาการอะไรเกิดขึ้นกับผมบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์นะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคลิปเสียงนี้น่าจะยาวพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมี ทำเป็นช่วงเวลาไว้ให้นะครับ ก็อยากฟังช่วงไหนก็ คลิก ข้ามไปได้นะครับ เดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ ว่า จะฟังช่วงไหนนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ ที่หัวข้อที่1นะครับ ก็คือทำไมถึง ได้ไปฉีดวัคซีนนะครับ จริงๆผมคิดว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ ความคิดก็เหมือนกับท่านผู้ฟังในตอนนี้แหละครับ ก็คือไม่ค่อยเชื่อใน ตัววัคซีนเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ค่อยมั่นใจนะ ว่าจะฉีดไปแล้วมันจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลังเลอยู่นานนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะฉีดด้วยซ้ำนะครับ ก็ตอนไปทำงานนะครับ ที่แรกนะฮะหัวหน้างานก็ถามว่า จะฉีดวัคซีนหรือเปล่านะครับซึ่ง อันดับแรกนะเขาบอกว่าไม่ได้บังคับ จะฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้นะครับ ซึ่งรอบแรกผมก็ตอบไปว่า ไม่ฉีดนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีคำสั่งใหม่ลงมานะครับว่า บังคับ ต้องฉีดนะฮะ ก็เลี่ยงไม่ได้ครับผมเพราะว่าเป็นคำสั่งลงมาเลยว่า ต้องฉีดนะครับถ้าไม่ฉีดก็ออกจากงานไปซะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งก็ ยังไม่ได้มั่นใจในตัววัคซีนอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่า ทางบริษัทกำหนดมาแล้วว่าเฮ้ยต้องฉีดนะครับไม่ฉีดก็ ทำงานกันร่วมกันไม่ได้อะอะไรประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจต้องฉีดครับผม เพราะว่า มันเป็นกรณีบังคับนะ ครับก็เลยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่า ต้องไปฉีดนะครับผม นี่ก็เป็นข้อแรกนะครับ มาฟังข้อ2กันนะครับตอนที่ไปฉีด เจออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอแชร์แบบยาวๆเลยละกันนะครับ ผมไปฉีด วัคซีน ซิโนแวคนะครับเข็มแรกนะครับผม เมื่อวันที่19ตุลาคมนะครับ2564ที่ผ่านมานี่เองนะครับ 4-5 วันที่ผ่านมานะฮะ ก็ ตอนจะไปนะครับผมเป็นความบังเอิญที่ เรียกว่ายังไงดีอะเป็นความบังเอิญที่แบบ ตรงวันมากเหลือเกิน คือตอนที่โรงพยาบาลประกาศนะเขาบอกว่าใครที่ต้องการฉีดวัคซีน walk in เข้ามาได้เลยนะครับ ก็คือเราก็เลือกวันที่แบบว่า คนน่าจะน้อยๆนะฮะ ซึ่งเราก็พยายามเลือกวันแล้วนะ แต่มันไม่รู้บังเอิญอะไรนะฮะ คือวันที่ผมไปดันเป็นวันที่เขาจัดโครงการฉีดวัคซีนให้ บริษัทอื่นๆบริษัทในพื้นที่ใกล้เคียงอะไรเงี้ยแล้วก็ กลุ่ม วัคซีนเข็ม2นะครับกลุ่มบริษัท กลุ่ม ที่มาจากต่างจังหวัดแล้วมาฉีดนะครับมารวมกันในวันที่ผมจะไปฉีดนะฮะ ซึ่งก็จากการสอบถามคนขายซาลาเปาหน้าโรงพยาบาลนะครับเขาบอกว่าวันทั่วไปอ่ะ มีคนมาฉีดแค่ประมาณ 200-300 คนนะครับแต่วันที่ผมไปเป็นความบังเอิญมากนะครับ มีคนไปทั้งหมด 1,000 คนนะฮะ 1,000 บวกนะครับเยอะมากนะฮะ ซึ่งก็ คนเยอะเกินอ่ะบอกเลยว่าแออัดมากนะครับสุ่มเสี่ยงต่อการ ติดโควิดสุดๆนะครับในวันที่ไป นะฮะ สุ่มเสี่ยงมากนะครับซึ่งตอนที่ผมไปนะครับก็เดินเข้าไป ที่หน้าป้อมยามนะฮะ ก็ เจอ แรงงานต่างด้าว3คนนะครับไม่รู้เป็นประเทศอะไรนะครับแต่คือตัวหนังสือเขามีพาสปอร์ตไง นะครับแต่ว่าในพาสปอร์ตเขาเป็นภาษาแปลกๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากประเทศอะไรนะครับมายืนอยู่หน้าป้อมยาม นะครับซึ่งเราก็แบบ จะไปถามยามไงว่าเอ้ยเราไม่เคยมาไงเราจะไปลงทะเบียนตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ต่างด้าว3คนนี้ก็ยืนขวางทาง <laughs> ขวางทางไม่ไปไหนเลยครับยืนขวางอยู่นั่นน่ะนะฮะ ก็ผมก็ โอ้จะทำไงดีวะนะครับก็รอครับรอจนกว่าเขาแบบ กรอกข้อมูลอะไรของเขาเสร็จอะนะครับเพราะว่าเขายืนอยู่หน้าป้อมยามเขาเขียนหนังสือ แบบฟอร์ม ขอฉีดวัคซีนนะฮะ เขาก็ยืนเขียนอยู่หน้าป้อมยามผมก็จะไปถามยามว่าไปลงทะเบียนตรงไหนนะฮะ พอต่างด้าวเขาขยับออกไปนิดนึงนะครับผมก็เข้าไปสอบถามยามครับ แล้วผมก็คิดว่ายามนี่ก็มีความแบบ ป้องกันตัวพอสมควรนะ เพราะว่า นึกสภาพตามนะครับเป็นป้อมยามนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น กระจกเลื่อนใช่ไหมครับหน้าต่างเลื่อน ปกติเวลาเราจะติดต่อเราก็ต้องเปิดกระจกแล้วก็ ถามยามใช่ไหมครับว่า ลงทะเบียนอะไรตรงไหนครับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ยามที่นี่ครับ น่าจะเห็นว่าคนเยอะหรือเปล่าหรือว่ากลัวติดโควิดหรือเปล่าล็อกกระจกนะฮะ คือจะไปถามว่าแต่เปิดกระจกไม่ได้ <laughs> จะไปถามยามว่า ลงทะเบียนตรงไหนแต่ดันเปิดกระจกไม่ได้นะครับ คือพยายามเคาะให้เปิด ไม่ยอมเปิดครับผม คือไม่ยอมเปิดนั่งเขียนรายงานอยู่ในป้อมยามล็อกกระจก โอ้โห นี่ครับ สรุปนะครับ ผมก็ ไม่ได้คำตอบจากยามนะครับแต่ได้คำตอบจาก ต่างด้าวทั้ง3คนนั้นนะครับว่า ลงทะเบียนเชิญด้านในเขาก็ยังดีอยู่ที่ ยังมีคนบอกนะครับว่า เดินเข้าไปข้างในนะครับไปลงทะเบียนนะฮะ ก็ ผมก็ไปยืน ต่อแถวอยู่กับเขานะฮะ ซึ่งมันมี สิ่งที่ทำให้ผมค่อนข้างเขวพอสมควรเหมือนกันก็คือ มีผู้ชายคนหนึ่งครับ มาต่อด้านหลังผมประมาณ 2-3 แถวนะ คนที่2คนที่3นะครับแล้วก็ถามคนข้างหน้าว่า อันนี้ที่ยืนต่อแถวกันนี่ วัคซีนเข็ม1หรือเปล่าครับนะฮะ ไอคนที่อยู่ข้างหน้าก็บอกอ๋ออันนี้เข็ม2ครับผมก็ เอ้านี่เรามาต่อแถวผิดเหรอวะเนี่ยนะฮะ เพราะว่ามันคุยกันบอกว่า อ๋อแถวนี้ต่อวัคซีนเข็ม2อันนี้คือคนที่มาฉีดเขาคุยกันนะ เฮ้ยเรื่องเรามาต่อแถวกับเขาได้ไงวะเราฉีดเข็ม1นี่หว่านี่ครับ พอถึงคิวนะครับ ผมก็เดินไป ผมมาฉีดเข็มแรกครับต่อตรงนี้ถูกต้องไหมครับ พยาบาลก็บอกว่าอ้าวก็ต่อถูกแล้วนี่เอ้า <laughs> นะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับต่อถูกแถวละนะครับ ก็ได้ เอกสารนะฮะมาลงทะเบียน นะครับผม พอลงทะเบียนเสร็จนะครับผมก็โอ้โหคิวคนแน่นคิวยาวมากนะครับผม พยาบาลก็ประกาศใส่โทรโข่งนะครับบอกว่า คนที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ไปกินข้าวนะ หรือว่าไปทำธุระอะไรก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาใหม่ ประมาณนู่นน่ะ ประมาณ บ่ายสามอ่ะค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โหบ่ายสามเลยเหรอ นะครับผมก็เลยอ่ะโอเคได้ บ่ายสามใช่ไหม โอเคงั้นกลับบ้านก่อน บ่ายสามเราค่อยมาใหม่นะครับ ก็กลับไปรอที่บ้านนะฮะแล้วก็ บ่ายสาม ก็กลับมาใหม่ นะครับ กลับมาใหม่ก็คนเหลือน้อยลงละนะครับจาก 1,000 ก็เหลือประมาณ200 กว่าคนนะฮะ ผมก็เดินเข้าไปถาม ผมลงทะเบียนเสร็จแล้วไปตรงไหนต่อครับเขาบอกอ่ะไปเต็นท์ที่2นะ ผมเดินเข้าไปเต็นท์ที่2ปึ๊บ เขาก็บอกว่าอ่ะไปต่อแถวด้านหลังเลยอ่ะผมก็ไปต่อแถวด้านหลัง ไปเจอเก้าอี้หนึ่งครับผม วางอยู่ด้านหลังสุด นะครับ มีรูปด้วยนะฮะนี่เป็นเก้าอี้ตัวนี้นะฮะ ก็ ผมก็ คือทุกคนเขานั่งไงนะครับเราไปต่อท้ายเราไม่มีเก้าอี้นั่งเราก็เลยนั่งตัวนี้ นะฮะ ผมก็นั่งเก้าอี้ตัวนี้ครับผมโดยไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะฮะก็นั่งไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คิวก็ค่อยๆถอยออกถอยออกถอยแบบ ถอยไปข้างหน้าเรื่อยๆนะฮะเราก็ มีการย้ายเก้าอี้ จากเก้าอี้ VIP ตรงนี้นะครับไปนั่งเป็นเก้าอี้ปกติ นะครับ หลังจากนั้นครับก็มีพยาบาลเดินมาด้านหลังครับเพื่อขอเก็บเอกสารนะครับพอพยาบาลนะครับเห็นเก้าอี้ VIP ตัวนั้นนะครับก็พูดว่า เฮ้ย ใครเอาเก้าอี้คนติดโควิดมาตั้งตรงนี้ <laughs> เวรกรรม แล้วคือผมไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ย รู้สึกฮะ แล้วใครมันเอามาวางวะเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครบอกเลยเลยอยู่กันตั้งนาน นี่ครับ แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าตัวเองแบบถึงจะนั่งเก้าอี้ของคนติดโควิดแต่เราก็ ป้องกันตัวพอสมควรเราใส่แมสเราล้างมือเราอะไร เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะหายห่วง ต่อจากนั้นครับก็ค่อยๆ ขยับไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับพอไปถึงข้างหน้านะครับ เขาก็คืนเอกสาร ใบ ข้อมูลฉีดวัคซีนคืนให้เรา นะครับแล้วก็ย้ายไปที่เต็นท์ที่3นะฮะ ก็นั่งอยู่เต็นท์ที่3แป๊บนึงนะฮะเขาก็บอกว่า ไปจุดเช็คข้อมูลประวัติ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ เช็คข้อมูลทางการแพทย์อะไรเนี่ยแหละนะครับก็ ไม่มีการสอบถามอะไรมากมายนะครับก็ ไปยืน อยู่แป๊บหนึ่งนะครับก็เอาเอกสาร ที่เป็นกระดาษให้เขานะครับแล้วก็บัตรประชาชนนี่ฮะ พอให้เข้าไปเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับเรานะครับเขาก็นั่งกดคอมพิวเตอร์ของเขาไปแล้วเขาก็คืนให้ บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ แค่นี้เลย นะครับจากนั้นผมก็ไป วัดความดันต่อ นะครับ พอวัดความดันเสร็จนะครับ ผมก็ถาม เขาเป็น เด็กฝึกงานนะฮะ มาฝึกงานในโรงพยาบาลเป็นนักเรียนนะครับผมก็ถามว่า วัดความดันเสร็จแล้วไปที่ไหนต่อ นะครับเขาก็บอกว่าอ๋อเดินไปด้านข้างโรงพยาบาลเลยครับ ไปจุด เขาเรียกว่าจุดอะไรวะจุด อะไรวะคิดชื่อไม่ออก ตรวจสอบข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งอะเหมือนกับว่า เช็คประวัติอะ ผมจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรไม่รู้นะฮะ คล้ายๆจุดตรวจสอบประวัติตรวจคัดกรองอะไรประวัติ การแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ ซึ่งพอไปนั่งตรงนั้นนะฮะเจออะไรที่น่าสนใจมากก็คือเจอไอ้เนี่ยฮะ มีรูปครับ คือมันเป็นแบบว่า พยาบาลที่อยู่ข้างในอ่ะนะครับจะมีไมโครโฟนนะฮะ ส่วน คนที่อยู่ข้างนอกหรือคนไข้นะครับจะมีลำโพงอยู่ตรงข้างหน้า นะครับซึ่ง ผมไม่ค่อยเจอโรงพยาบาลที่ มีไมโครโฟนแล้วก็ ลำโพงอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับเคยไหมครับเวลาที่แบบเราไป โรงพยาบาลแล้วแบบ คุยกับพยาบาล ไม่รู้เรื่องเพราะว่าเสียงมันดัง อันนี้ยังดีนะครับที่แบบเฮ้ยรู้สึกคุยดีจังเลยอะ ที่นี่มีแบบพยาบาลมีไมโครโฟนด้วย นะครับ ก็รู้สึกดีนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ฮะพยาบาลก็ยังพูดแบบไม่ใช้ไมค์เหมือนเดิมนี่ฮะ ก็ เป็นจุด ถามประวัตินะฮะ ซึ่ง ผมก็ค่อนข้าง งงเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะว่าการเช็คประวัติเนี่ย มันผิดคาดจากที่ผมคิดไว้เยอะมากเลยนะครับจริงๆผมก็เตรียมตัวแล้วว่าอ๋อประวัติเป็นยังไงเคยแพ้ยาอะไรหรือเปล่าเคยนอนโรงพยาบาลไหมจริงๆคิดว่าพยาบาลเขาจะถามอย่างนี้นะฮะ ก็เตรียมตัวเรียบร้อยละพอไปนั่งเก้าอี้ต่อหน้าพยาบาล สิ่งที่พยาบาลพูดก็คือฮะ ผมก็ตกใจเฮ้ยพยาบาลเป็นอะไรวะทำไมอ่านประวัติเราแล้วแบบ ร้องฮะนะครับและสิ่งที่พยาบาลพูดต่อก็คือ ส่วนสูง187ผมก็ครับส่วนสูง187น้ำหนัก55แค่55เองเหรอ ผมก็ฮะ อะไรวะ คือ ก็ทำไมอ่ะก็คนสูง185น้ำหนัก55มันทำไมเหรอ ก็คิดในใจนะฮะแล้วพยาบาลก็พูดต่อ กินข้าวบ้างปะเนี่ย ก็ผมก็ตอบว่าอ๋อก็กินครับผมแต่ว่า ก็เต็มที่แล้วครับแต่น้ำหนักไม่ขึ้นครับก็ได้เท่านี้ครับ แล้วเขาก็คืนเอกสารให้ นี่ ผมงงมากนี่คือการ ถามข้อมูล เหรอ นี่ <laughs> คือการถามข้อมูลเหรอ คือจริงๆผมคิดว่าจะถามแบบว่า เคยป่วยอะไรไหมเคยแพ้ยาอะไรไหมเคยนอนโรงพยาบาลไหมผมคิดว่าน่าจะถามอะไรพวกนี้ แต่คำถามก็คือ ส่วนสูง187น้ำหนัก55เองเหรอ เนี่ยครับคำถามจบแล้วครับแค่นี้คืนเอกสารแล้วพยาบาลก็บอกว่าอ่ะ ไปด้านหลังโรงพยาบาลไปฉีดวัคซีน นะฮะ ผมก็ เดินไปที่ข้างหลังนะฮะ จริงๆขั้นตอนหลายขั้นตอนเหมือนกันเนาะนะครับไปข้างหลังไปต่อแถว โดย มันจะมีเก้าอี้นะครับหลายสี เท่าที่ผมจำได้จะมีเก้าอี้สีเขียวสีน้ำเงินสีแดงและสีขาว ซึ่งแต่ละเก้าอี้เนี่ยก็คือเป็น แต่ละประเภทกันนะครับบางคนฉีด ซิโนแวคเข็ม1บางคนฉีดแอสตราเข็ม2บางคนฉีด ซิโนฟาร์มนะครับ แล้วก็บางคนฉีดอื่นๆนะครับนั่งเก้าอี้คนละสี นะฮะ ซึ่งของผมเองเนี่ยผมได้นั่งสีเขียว นะครับ ก็ นั่งอยู่สักพักหนึ่งนะฮะก็เขาก็เรียกเข้าไปในห้องนะฮะ เดิมทีความคิดนะครับเท่าที่ดูจากในทีวี นะครับมันก็จะเป็นแบบว่าเราก็เดินไปหาหมอใช่ไหมไปนั่งหน้าโต๊ะหมอแล้วหมอก็ ฉีดยาให้เราถูกต้องไหมครับ แต่ที่นี่คือ ถือว่าดีนะครับเพราะว่า มันเข้าไปในห้องครับเป็นเก้าอี้แถวเดียวนะครับนั่งเรียงกันยาวเลย เขาให้เราเข้าไปนั่งเก้าอี้ และพยาบาลก็เข็นรถเข็นเดินมาหาเราแล้วก็ฉีดยา เนี่ย เราไม่ต้องเดินไปหาพยาบาลแต่พยาบาลเดินมาหาเราอันนี้โอเคนะโอเคเผื่อบางที่แบบว่า ผมว่าอันนี้เป็น เรื่องที่ดีเพราะว่า เผื่อบางคนแบบว่า เกิดฉีดวัคซีนแล้วเกิดช็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ ก็จะได้แบบ ไม่ต้องเดินไงนะครับก็นั่งรอเฉยๆใจเย็นๆเดี๋ยวพยาบาลมาฉีดเอง ก็โอเคนะครับวิธีนี้ นะฮะก็สรุปก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับก็ อันดับแรกนะฮะตอนไปเข้าเต็นท์แรกเพื่อรับใบขอฉีดวัคซีน ไปเต็นท์ที่2นะฮะเพื่อ รอเรียก นะครับ ย้ายไปเต็นท์ที่3นะครับก็รอเรียกเช่นกันนะครับแล้วก็ไปจุด เช็คข้อมูลทางการแพทย์นะครับแล้วก็ไปเช็คประวัติการแพ้อะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็ค่อยจะฉีด ก็มีหลักๆก็6ขั้นตอน นะครับกว่าจะได้ฉีดนะฮะ ก็หลังจากฉีดเสร็จนะครับก็เขาให้นั่งรอ30 นาทีนะครับ จริงๆตอนที่ผมฉีดมันเกือบจะ4 โมงละนะฮะพยาบาลเขาคือฉีดเกือบ4 โมง 4:20 นะครับประมาณ 4:20 ผมฉีดเสร็จนะฮะ ซึ่งมันต้องรอจนถึงประมาณ 4:50 นะครับ ถึงจะได้ ไปเช็คอาการกับพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอ๋อมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เคสของผมคือ ไม่น่าจะถึง30 นาที น่าจะประมาณ20 นาทีนะครับเพราะว่า มันค่ำละนะครับพยาบาลเขาก็ อยากกลับ นะฮะ คือเขาก็บอกมาเช็คอาการเลยมา <laughs> ยังไม่ครบ30 นาทีเลยนะนี่ฮะ มาเช็คอาการนี่ฮะ คือทำไมผมถึงรู้ว่า เขาอยากกลับนะครับเพราะว่าจังหวะที่ผมเดินออกมา โรงพยาบาลเงียบหมดเลยปิดไฟ คุมโน้ตบุ๊กปิดคอมพิวเตอร์เรียบร้อย นะครับ เงียบนะฮะ ก็นั่นเป็นข้อ2นะฮะว่าไปฉีดมาเป็นยังไง ต่อมานะครับที่ข้อ3ก็ มีอาการอะไรบ้างหลังจากฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ก็ พูดเป็นกรณีของตัวผมเองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ร่างกายคนเรานะฮะก็ภูมิต้านทานไม่เหมือนกัน นะครับผล ที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็อาจจะไม่เหมือนกันนี่ฮะ แต่ก็ อยากจะบอกเป็น ความรู้นะครับ ว่ามีอาการอะไรบ้างนะครับส่วนตัวผมนะ หลังจากที่ฉีดไปมีอาการ ปวดหัวเนี่ยปวดหัวแล้วก็ มันเป็นอาการแบบว่าปวดหัว ร่วมกับการเวียนหัวนะครับปวดด้วยแล้วก็เวียนหัวด้วย แต่ข้อแปลกก็คือ ผม ไม่มีอาการเจ็บหรือว่าปวดที่แขนบริเวณฉีดเนี่ยไม่ปวดรู้สึกปกติ นะครับแต่ที่มีอาการก็คือปวดหัวแล้วก็ เวียนหัวนี่ครับ ก็ เวียนหัวอยู่สักพักใหญ่ๆเลย นี่ฮะ ก็มา ถึงบ้านนะครับ ก็ ประมาณ 3 ทุ่มนะครับก็อ้วกนะครับเพราะว่าเวียนหัวมันตาลายมากเลย นะครับก็มีอ้วกไป ก็เยอะพอสมควรนะครับก็อ้วก เนี่ย สรุปอาการที่ เจอกับตัวผมนะครับก็ เวียนหัวปวดหัวแล้วก็อ้วก นะครับอันนี้คือเคสผมคิดว่า นี่น่าจะเป็นเคสที่เบาสุดเลยนะครับเพราะว่า จากคนอื่นที่ฉีดเขาก็บอกว่าเอ้ยมันมี ปวดแขนนะยกแขนไม่ขึ้นเดินไม่ได้ เป็นไข้ตัวร้อน นะครับซึ่ง ตัวผมเองก็เวียนหัวแล้วก็อ้วกก็ เอาจริงๆนะมันก็รู้สึกทรมานพอสมควรแต่ก็ ถือว่าเบานะถ้าเทียบกับจากที่ฟังคนอื่นมา ที่เขาบอกว่าเขาไข้ที่เขาบอกว่าเขาปวดแขนที่เขาบอกว่าเขาไม่มีแรงเดิน นะครับของผมก็ยังถือว่าเบามาก นะฮะ ก็ฉีดเข็มแรกผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะฮะก็ ผ่านมา5วันแล้วนะครับก็ยังปกติดีนะครับยังไม่เป็นอะไร นะครับก็ นัดฉีดเข็ม2อีกทีก็วันที่9พฤศจิกายน2564นะฮะ เป็นแอสตราเซเนกานะฮะก็ เดี๋ยวจะไปฉีดนะครับแล้วก็จะมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่หามาตัวนี้ก็จะแรงกว่าซิโนแวคนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเกิด เอฟเฟกต์อะไรต่อร่างกายบ้างนะครับถ้าฉีดแอสตราเข้าไป นะครับก็ เดี๋ยวนู่นนะฮะหลัง วันที่9พฤศจิกายนนะฮะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็แชร์เป็นความรู้นะครับเป็นประสบการณ์ ให้ทุกคนฟังว่าเจออะไรยังไงบ้าง นะครับผมเนาะ ก็ ทุกคนก็ค่อยๆไปตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับว่าจะ ทำยังไงกับชีวิตเราต่อไปนะ แต่บางคนก็ต้องบอกตามตรงว่ามันก็ไม่ค่อยจะมีทางเลือกโดยเฉพาะคนที่ทำงานในระบบบริษัท อย่างเงี้ยนะฮะ คือถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวอะ มันก็ไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้นะ แต่ในเมื่อ เรามันต้องเข้าสังคมอะนะฮะ คือเราอาจจะมั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ย เราป้องกันตัวดีนะ เรา เซฟตัวเองดีมากเราป้องกันตัวดีมากเราใส่หน้ากากเราล้างมือ ใช่ตัวเรารู้ แต่คนอื่นเขาก็ ไม่ได้รู้ไปกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ มีสิทธิ์จะกลัวเรา นะครับ ก็นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมบริษัทถึง บังคับให้ฉีด นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับก็นู่นแหละนะฮะหลังวันที่9พฤศจิกายนนะฮะเดี๋ยว มาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณสำหรับ การรับฟังนะครับ เจอกันคราวหน้าครับบายครับผม